สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆเนาะวันนี้ประมาณบ่าย 3นะมาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะ ก่อนจะไปฮานอยนะคะ ลาวพัฒนาลาวสตาร์แอดไม่ได้ลงให้นะ แต่ว่าทุกคนจดใส่สมุดก็ได้นะคะลาวสตาร์นะคะแอดได้ตารางนะคะ ตัวเด่น 469 เขียนไว้เลยก็ได้ค่ะ จะได้จับวินในตารางได้ ในตารางของแอดได้ 469 384 นะคะ 469 384 วิ่งรูด 3 กับ 9 นะคะ ฟัน 3 นะคะ วันนี้ แอดให้ไปวิ่งรูด 3 กับ 9 ฟัน 3 นะคะลาวสตาร์นะ ย้ำนะคะ ย้ำวิ่งรูด 3 กับ 9 แล้วก็ ฟัน 3 นะคะลาวสตาร์โอเค เรามาดูของฮานอยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันลาวสตาร์เนาะฮานอยวันนี้ตัวเด่นนะคะ 3 5 8 2 7 3 วิ่งรูด 7 กับ 3 ฟัน 7 นะคะ วันนี้ จับวินในตารางก็ 2552 2772 3883 5775 7887 3553 5885 แล้วก็ 2882 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 3355 นะคะ เมื่อวานเขาเข้ารอบเฉพาะกิจแอดให้ช้าไปนะคะ เมื่อวาน เขาเข้ารอบเฉพาะกิจ 9009 นะคะ แล้วก็มาเข้ารอบปกติ 7997 แล้วก็มาเข้ารอบสุดท้าย 7007 นะคะ รอบ VIP เมื่อวานนะคะตัวเจาะวันนี้ก็จะมี 2552 2772 5775 แล้วก็ 7887 นะคะ หรือใครจะจับวินในตารางนะคะ จับวินในตารางก็ได้นะคะ ตัวเจาะให้แอด มี 3 2 ที่แอดไม่จับมาเนาะ แต่ว่าแอดเน้นวิ่งรูด 7 ตัวเด่นๆที่เขามาบ่อยนะคะ ทุกคนแอดจะไปเร็วหน่อยนะคะ เดี๋ยวทุกคนไม่ทันนะคะตัวเด่นที่เข้ามา 3 ตัวนี้นะใครจะจับเอา 3 ตัวนี้ไปวิ่งรูดก็ได้นะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ ไปแล้วจ้า